สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ ในวันที่เก้าเดือนสี่นะคะ ขึ้นศักราชใหม่นะคะ ตามลาเอ่อตามปีนะคะ ปีมะโรงนะคะ งูใหญ่นะคะก้าวแบบก้าวหน้าก้าวแบบงูใหญ่ก้าวแบบมังกรนะคะ อ่าวันนี้อาจจะมาสายหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเมื่อคืนนี้ที่จริงเราทำคลิปเมื่อคืนนี้ไว้แล้วนะคะ แต่ว่ามันอัปโหลดไม่ได้นะคะ อัปโหลดสี่ชั่วโมงยังไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน อีกอย่างอ่ะเราก็ทำอีโมจิให้ทุกคนอีโมจิเสริมดวงนะคะ ตอบแทนทุกคนที่เข้ามาติดตามเรานะคะ เป็นอีโมจิเสริมดวงอ่าเกี่ยวกับ วันเอาไปใส่ท้ายวันประจำวันเกิดนะทุกคน มันจะมีโชคลาภแต่ขอให้ทุกคนอย่าอย่าเชื่อแบบงมงายนะนะคะ แล้วก็นะคะขอได้เพียงอย่างเดียวนะคะ ถ้าใครเดี๋ยวเราจะเอาวางไว้ใต้เม้นต์นะคะ ถ้าใครน้อมรับคำทำนายหรืออยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น้อมรับคำทำนายแล้วก็ตามด้วยวันเกิดของตัวเองนะ เช่นวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะส่งให้นะคะ ใต้เม้นต์เนาะนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็วันนี้วันที่เก้าเดือนสี่นะคะ ปีมังกรใหญ่เนาะขึ้นต้นปีมังกรใหญ่แบบ ยิ่งใหญ่ชัยชนะนะคะ เราก็ยังไม่ตั้งหัวข้อแต่เราคิดว่ามันคือความโชคดีนะทุกคนนะ นะคะ ไม่รู้ค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูตัวตนของผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ก่อนนะคะ การรอหู นะคะ เป็นชาวธาตุลมนะคะ การรอสี่ดาบแล้วก็แปดดาบนะคะ แปดดาบนะคะ ความเจ็บปวด บางทีความเจ็บปวดอาจจะหายไปแล้วก็ได้นะคะ ท่านมาบอกนะคะ อ่ะ มาเรามาดูดีว่าท่านอยากบอกอะไรคุณอีกนะคะ คนที่เข้ามาในวันที่เก้า ทุกคน เห็นไหม ไพ่เศรษฐี ทุกคนอุ๊ยวันนี้เราไม่มี เราไม่มีกระดิ่งอ่ะทุกคนแป๊บนึงนะคะ ขอสต็อปไปแป๊บ อ่ะเราไปเอากระดิ่งมานะคะอ่ะทุกคนไพ่สิบเหรียญนะคะไพ่สิบเหรียญคุณจะได้ได้เงินจากกองมรดกนะคะ จากกองมรดกคือไพ่เศรษฐีเลยเกิดมาก็แบบเปิดมาก็โอเพนเป็นเศรษฐีเลยนะคะ ทุกคนสิบเหรียญนะคะ น้อมรับคำทำนายนะคะ เป็นชาวธาตุอะไรก็ได้นะคะ ทุกคนที่จริตตรงกันนะคะ <laughs> ที่มีแบบ relationship ความสัมพันธ์ที่แบบเชื่อมโยงกับไพ่นะคะ วันที่เก้าเดือนสี่ขึ้นปีมะโรงนะคะ วันที่เก้านะคะ ความโชคดี ว้าว อุ้ยจะมีอะไรดีมากกว่านี้ The Emperor ไพ่มหาจักรพรรดินะคะ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ เป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวย ไพ่เศรษฐีขึ้นมาสิบเหรียญ ความมั่งมีสีสุข ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความเป็นราชา เพราะว่ามังกรก็คือราชาอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน คือผู้ยิ่งใหญ่นะคะ คือผู้ยิ่งใหญ่เลย ถ้าเป็นชาวจีนเขาก็จะดีใจมากเลยนะคะ ที่แบบขึ้นราชาแบบนี้นะคะ ทุกคน แสดงว่าไพ่ตัวตนของคุณอะมันได้แบบเราเลาะค่อยอ่านไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะตียังไง แต่เนี้ย นะคะ คุณมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงโสด จะได้ผู้ชายมีอายุห้าสิบขึ้นไปเป็นชาวต่างชาตินะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายที่เข้ามานะนะคะ เป็นผู้ชายที่มีอายุเข้ามานะคะ คุณก็จะมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ถ้าเป็นคนมีครอบครัว ไม่ต้องพูดมากเลยค่ะ อันเนี้ยคือรวยแน่นอนนะคะ วันที่เก้าเข้าสู่ยุคยุคเก้าแบบถาวรนะคะ ของคนจีนนะนะคะ ยุคเก้าของคนจีน แล้วก็ปีมังกรด้วยนะคะ มังกรธาตุไม้นะคะ ปีนี้นะคะอ่ะ ขึ้นสี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญหมายถึงว่าการแบ่งสรรปันส่วน อันนี้เอาไปลงทุนการเงินนะ อันนี้นะคะ ทำอสังหานะ อันนี้ทำธุรกิจนู่นนี่นั่นนะคะ เป็นคนที่รู้จักแบ่งสรรปันส่วนเมื่อได้เงินมานะคะ มีคน support คุณจะได้เงินแบบ คุณจะเป็นมหาเศรษฐีเลยอะทุกคน นะคะ อุ้ย อุ้ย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 ทุกคนอยากให้เห็นจังเลยอะ อุ้ยคุณจะได้แต่งงานอะคุณ คุณคือแบบ ถ้าคนเข้ามานะ ถ้าคนเข้ามาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นคนโสดนะคะ ที่เป็นคนโสดนะ คุณจะได้แต่งงานนะคะ แต่งงานแบบ คือแต่งงานกับเศรษฐี ถ้าผู้หญิงเข้ามาคือแต่งงานกับเศรษฐี ถ้าผู้ชายที่โสดเข้ามานะ คุณจะได้แต่งงานกับผู้หญิงที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ถ้าคนมีครอบครัวแล้วนะ ชีวิตตั้งแต่วันนี้ต่อ <coughs> ขอโทษค่ะ ชีวิตตั้งแต่นี้ต่อไปมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแล้ว นะคะ จะมีเบบีนะคะ คุณจะมีเบบี นะคะ ภายในปีนี้หรือว่าบางคนมีแล้วก็ได้นะคะ แต่เบบีจะมอบความสุขให้คุณมากยิ่งขึ้น <coughs> ทุกคนเราขอโทษนะ นะคะ อุ๊ยทุกคนดีมากเลยอะนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ได้แต่งงานแล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยก้าวสู่ยุคเก้าอย่างถาวรนะคะ ก้าวสู่ยุคเก้าแบบโห นะคะสิบดาบมันจบลงแล้วค่ะ ที่ผ่านมาของปีที่แล้วใช่ไหมนะคะ คุณคุณไม่ต้องไปคิดมากคิดเยอะนะ ถ้าเจอสิบดาบแบบเนี้ย หมายถึงว่า ความเจ็บปวดความเหมือนตายแล้วเกิดใหม่มันจบสิ้นลงแล้วอะค่ะทุกคนนะคะ มันจบสิ้นลงแล้วนะคะไปดูไพ่ใต้สำรับอุ้ย ทุกคนไพ่ใต้สำรับคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ The Hierophant นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณตลอดเวลาเลยนะคะ คุณแบบ ไม่ว่าคุณจะศาสนาอะไรนะ คุณมีพระอัลเลาะห์คุณมีพระเยซู คุณมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสยามเทวาธิราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะที่คุณนับถืออะนะคะ บางทีก็นับถืออย่างอื่นก็ได้เนาะ แต่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองปกปักรักษาคุณ คุณไม่ต้องกลัวนะ คนดีตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้แน่นอนนะคะ แต่มันต้องมีวิบากกรรม ทุกคนจะต้องมีอุปสรรค ทุกคนมีปัญหาทุกคน แต่วิบากกรรมมันจะขึ้นอยู่กับว่าเรามีมากหรือมีน้อย เรามีสติในการแบบเจอปัญหาอุปสรรคแล้วเรามีสติไหม ถ้าคนไม่มีสติก็ทำร้ายตัวเอง ทำร้ายคนอื่นเนาะนะคะ เราต้องมีสติไพ่ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย The Lover เห็นไหมแต่งงาน เห็นไหมนี่คือด้านหลังนะทุกคนนะคะ แต่เราขอแบบสับไพ่ก่อนนะ เราขอสับไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนเพื่อแบบว่าล้างไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ เราสับไพ่ยังไม่เก่งนะนะคะ The Devil เห็นไหมคะ The Devil บางคนอ่ะ ก็ยังไม่ให้อภัยคนบางคนนะ ก็ยังมีแบบ เออแบบ จิตใจยังแบบขุ่นมัวอยู่ งานใหม่ การเริ่มต้นใหม่ วันที่เก้า เดือนเก้า เอ้ย ไม่ใช่ วันที่เก้า ปีมะโรงยุคเก้านะคะ ออกรถใหม่ ออกบ้านใหม่ งานใหม่ มีงานใหม่ หรือว่าเปิดโรงงานใหม่ เปิดบริษัทใหม่หรือเปล่าคะเนี่ยนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่เศรษฐีแบบนี้นะคะ งานใหม่ๆนะคะ ไหนต่อค่ะ เปิดช้านิดนึงนะ <laughs> ทุกคน มันจะมี มันจะมีอะไรไปดีไปกว่างานใหม่นะคะ แล้วก็ทรัพย์สมบัติลาภลอย โชคลาภวาสนามา มาเต็มจ้า ขอให้ทุกคนนะคะ ทำให้ ทำให้จิตใจเบิกบาน เมื่อได้อีโมจิของเราไปรีบใส่ทันทีนะทุกคน เออ นะคะ รีบใส่ทันทีนะทุกคน อุ๊ย น้อมรับเลยค่ะทุกคน ไพ่ดีมาก วันที่เก้าเดือนสี่ ปีมะโรง ปีมังกร มังกรให้โชคอ่ะทุกคน มังกรให้โชคอ่ะ เออ ให้โชคงาน ให้โชคเงินอ่ะ เงินแบบ ไม่รู้ว่าคุณได้เงินมาจากไหนหรือทรัพย์สินอะไรเนี่ยนะคะ อุ๊ย หูอื้ออะ ไม่พูดต่อแล้วนะ หูอื้อแล้วนะ หูอื้อแล้วค่ะ นะคะ ความขัดแย้งในที่การงานนะคะ มีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ การแบ่งปัน โอ๊ย เราหูอื้ออะ การแบ่งปันนะคะ ทุกคน การแบ่งปัน คุณอาจจะได้เงินมา คุณร่ำรวยมั่งคั่งแล้วใช่ไหมนะคะ คุณก็แบ่งปัน หรือว่าคุณจะได้มีการแบ่งปันนะคะ คนอื่นอาจแบ่งให้คุณ หรือว่าคุณชอบทำบุญสุนทานนะคะ เพราะว่าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่ช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ทุกคนเราพูดไม่ได้นะ แบบว่า ทั้งแขนทั้งขาเราขนลุก <laughs> เราพูดไม่ได้เยอะนะ เรื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะ อย่าจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บางที มันอาจจะแบบว่าเราอยู่ห้องแบบมันก็เลยอันนี้หรือเปล่านะคะ อย่าไปคิดเยอะนะคะ อ้าวเหรียญนะคะ คุณเป็นคนชอบทำงานนะคะ ทำงานเพื่ออะไร เพื่อให้ได้เงิน ทรัพย์สินเงินทอง คุณเป็นคนที่ชอบทำงานหาเงินตั้งแต่เด็ก นะคะ เป็นคนชอบหาเงินหางานเงินนะคะ เก็บเงินเก่งหางาน อะไรที่ได้เป็นเงินเป็นทองคุณทำหมดนะคะ คุณไม่เกี่ยงงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะจบปตรีปโทปเอกนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบทำงานแล้วหางานหาเงินได้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ เพราะว่า Page of Pentacles นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกนะโอ้ย โอ้ยทุกคน ทุกคนจ๋า ดูไพ่เฉลิมฉลองจะมีอะไรดีไปกว่านี้ วันที่เก้าเดือนสี่เอ่อปีมะโรงนะคะ มีความสุขเป็นเศรษฐีได้แต่งงาน ได้แต่งงานจริงๆด้วย แต่แต่งกับคนมีอายุนะคะ อ่า มีอายุไม่เป็นไรทุกคนสมัยนี้ ขอให้รวยไว้ก่อนใช่ไหม ได้งานได้โชคลาภนะคะ ขอให้คุณร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ทุกคนขอให้ได้รับอีโมจิ แล้วอีโมจิขอให้เสริมดวงคุณ พุ่งขึ้นไปเป็นสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่าเลยเนาะนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะนะคะ คุณเป็นคนที่แบบว่า เจ็ดดาบนะคะ เป็นชาวธาตุอะไรเดี๋ยวเราค่อยบอกเนาะนะคะ บางคนไม่เกี่ยวกับธาตุก็ได้ เพราะว่าบางคนอะสื่อจิตถึงเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราอยากให้ทุกคนแบบว่าไม่ต้องมองแบบว่าจะเป็นธาตุไม้ลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะนะคะ การทำอะไรหลบๆซ่อนๆบางทีอ่ะคุณกำลังทำงาน คุณจะบอกใครก็ได้ต่อเมื่อคุณประสบความสำเร็จแล้วก็ได้นะคะ นะคะอ่ะนะคะเจ็ดดาบนะคะ ต่อไปว้าย The Lover มันจะมีอะไรคุณ คุณมีความรักคุณกำลังจะได้แต่งงานหรือเปล่าเนี่ย จะมีความรักเข้ามาคุณจะเสพสุขกับความรักเสพสุขแต่งงานนะคะ The Lover เสพสุข แล้วก็ได้รับโชค ลาภก้อนใหญ่ลาภลอยนะคะ ไม่ว่าโชคอะไรก็ตามคุณได้น้อมรับเลย แล้วไพ่สิบเหรียญขึ้นมา ไพ่งานขึ้นมางานใหม่ แต่งงานจ้า แล้วแต่งงานกับเศรษฐี ไม่ว่าเป็นผู้ชายผู้หญิง คุณจะอยู่สุขสบาย ปีนี้เป็นปีของคุณค่ะ เริ่มต้นปี ปีมะโรงแบบเป็นทางการหูอื้ออีกละ ไม่พูดละ ว้าย คุณนะคะ คุณคะ คุณเป็นใครกันเนี่ย คุณเป็นเศรษฐีมาจากไหนคะ คุณเป็นใครเนี่ยนะคะ คุณเป็นผู้บารมีหรอ มาดูไพ่เรา นะคะ โห นะคะ King of Pentacles นะคะ เป็นคนแบบ Lover ถ้าเป็นผู้หญิงที่โสดนะ คุณจะได้เจอผู้ชายที่ เขามีเจ้าของ เขาเป็นเจ้าของกิจการ เขามั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แล้วเป็นชาวต่างชาติ แต่เขาเป็นคนที่ชอบทำงาน รักอาจจะไม่โรแมนติกนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายอะที่เข้ามาดูนะคะ ผู้หญิงของคุณจะมีอายุมากกว่า แต่เขารวยนะคะ เขารวย เขาพร้อมที่จะแบบ เขาไม่แคร์หรอกว่าจะคบเด็กอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขารวยแค่นั้นพอนะคะ จะได้แต่งงานนะคะ ถ้าเป็นคนที่เข้ามานะ คุณยิ่งจะร่ำรวยนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวได้แบบ เหมือนพลิกฝ่ามือทุกคน คุณเจอเรื่องร้ายมา เราบอกแล้วว่าในร้ายอ่ะมีดี ในดีก็ต้องมีร้าย ไม่มีใครไม่เจออุปสรรคหรือปัญหานะคะ แค่เราแก้ให้ตรงจุด นะคะ เวลาเรามีมีเชือกเราแก้ปมเชือกไม่ถูกจุด ยังไงมันก็ไม่คลี่คลาย แต่ถ้าเราแก้ปมเชือกให้ถูกจุด ยังไงก็คลี่คลายค่ะทุกคนเนาะนะคะ ว้าวนะคะ คุณ ฮะคุณจะมีมิตรรักสนิทนะคะ ด้านการงานนะ คอยช่วยเหลือคอย support คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะโดดเดี่ยวนะคะ ยังไงคุณก็มี คู่ครองคู่ใจคู่คิดนะคะ คุณไม่โดดเดี่ยวแน่นอนนะคะ อันเนี้ยไม่โดดเดี่ยวเราบอกเลยนะคะ เป็นคนที่ เมตตาทุกคนนะคะ แล้วคนอื่นก็เลยแบบว่า อุ้ยทำไมคนนี้ดีจังเลย เราเวลาตกทุกข์ตกยากอะไรเงี้ย คุณแต่ช่วงเนี้ยคุณไม่ตกทุกข์ตกยากหรอก เพราะอะไร เพราะมันขึ้นแบบ อันเนี้ย King of Pentacles อันเนี้ย The Emperor The Emperor The Empress แล้วก็ไพ่สิบเหรียญ แล้วก็ไพ่โชคลาภ ไพ่แต่งงานความสมบูรณ์พูนสุขได้ ถ้าใครแต่งงานแล้วนะ คุณจะมีบ้าน มีรถ มีความสุข มีลูก มีแบบ มีความสุขอะนะคะ พูดได้แค่นี้นะคะ หูไม่อื้อก็พูดเยอะได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่พูดแล้วหูอื้อแบบ ตัวสั่น ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นะคะ การนะคะ การหมุนเงินรายรับรายจ่ายนะคะ การหมุนนะคะ การหมุนเงินรายรับรายจ่ายนะคะ ช่วงนี้นะคะ ว้าว เห็นไหม คุณอ่ะเป็นคนที่ชอบทำงานแล้วก็รักงานที่ตัวเองทำ เมื่อเรารักงานที่ตัวเองทำนะคะ เงินก็จะเพิ่มพูนขึ้นมาเห็นไหม เมื่อรักงานเงินก็จะเงินก็จะกลายเป็นงานก็จะกลายเป็นเงินทันทีนะคะ ออกเหรียญเยอะมากทุกคนออกเหรียญเยอะ ออกเหรียญเยอะมากนะคะ นะคะ มองเห็นไหมเนี่ยนะคะ ออกเหรียญเยอะ เราไม่อยากปิดเหรียญอะเราไม่อยากปิดโชคลาภให้ทุกคน <laughs> เราอยากให้ทุกคนเห็นโชคลาภไงคะ เราก็เลยแบบต้องจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ทุกคน แปดเหรียญเจ็ดเหรียญเห็นไหมเงินเริ่มงอกเงยเลเงินเริ่มเพิ่มพูนเงินเริ่มงอกเงยเงินเริ่มเพิ่มพูนนะคะเจ็ดเหรียญทุกคนนะคะเจ็ดเหรียญคือสิ่งที่คุณทำมามันเริ่มแบบมันเริ่มแบบเห็นดอกเห็นผลอะดอกผลของมันคือเงินเห็นไหมสิ่งที่คุณทำมาคุณแบบว่าโอ๊ยยังไม่ได้กำไรหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันเริ่มแล้วไม่มีใครทำงานแล้ววันวันแรกจะได้เงินเลยไม่มีนะคะทำงานยังต้องเดือนนึงเลยถึงจะได้เงินเดือนจริงไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะนอกจากจะเล่นแบบ เล่นสิ่งไม่อ่าไม่ใช่สิ่งไม่ดีช่วยเหลือรัฐบาลอะไรเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะอันนั้นเขาก็มีวิบากกรรมของเขานะคะทุกคน การต่อสู้นะคะที่ผ่านมาคุณต่อสู้ใช่ไหมคุณมีการต่อสู้นะคะแต่คุณเป็นคนเก่งนะสู้แบบ สู้ แป๊บนึงเราไง เป้าหมายนะคะการเดินทางนะคะเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยออกมาแบบ confirm ว่าคุณเป็นนักสู้ที่ยิ่งใหญ่นะคะแต่สู้แล้วเกิดชัยชนะขึ้นแน่นอนนะคะทุกคนสู้แล้วมีชัยชนะสู้แล้วสมหวังนะคะทุกๆประการนะ นะคะอันนี้นะคะเป้าหมายของคุณจะสำเร็จแน่นอนนะคะทุกคนจ๋า มองเห็นไหมอ่ะอ่ะ นะคะเป้าหมายทุกคนเราขอขยับนิดนึงนะคะทุกคน เป้าหมายของคุณนะคะจะสำเร็จแน่นอนเตรียมตัวนะคะ อันเนี้ยไพ่อันนี้ออกมานะการงานมีงานใหม่นะคะแต่ว่า งานใหม่เนี่ยมันก็ต้องมันก็ต้องมีความแบบสู้กับงานนิดนึงนะทุกคนแต่ช่วงนี้คุณจะมีความสุขนะคะช่วงนี้คุณจะมีความสุขแค่คุณปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่คุณปลดได้อยู่แล้วนะคะ เป้าหมายของคุณอยู่ไม่ไกลนะคะอยู่แค่เอื้อมเป้าหมายของคุณอยู่แค่เอื้อมเท่านั้นเองนะคะทุกคนเพราะอะไรคะเพราะคุณ นะคะเพราะคุณตุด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  จะได้แต่งงานอันนี้ The Lover เราโชว์ไม่ได้นะทุกคนนะคะ The Lover เราโชว์ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันแบบอาจจะโปนิดนึงนะคะทุกคน เตรียมรับเลยจ้าแต่งงานขอใบแต่งงานขึ้นก่อนเราขอเรียงก่อนนะคะทุกคนนะคะนะคะใครจะแต่งงานคันเนี่ยงานใหม่เงิน ลาภลอย นะคะลาภลอยเราไม่รู้ว่าโชคลาภมันมาจากไหนนะนะคะความสุขความสมหวังเกิดขึ้นแก่คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะวันนี้นะคะเดี๋ยว เราก็จะขอให้ทุกคนแบบว่า มีความสุขในความรักในทุกๆวันแบ่งปันความสุขเมื่อเรามีความสุขแล้วว่าเราอย่าลืม แบ่งปันความสุขนั้นให้กับผู้อื่น แล้วก็รักตัวเองให้เป็นนะคะ บางคนรักตัวเองไม่เป็นนะ ไปรักคนอื่นอยู่นะคะ รักตัวเองให้เป็น กอดตัวเองในทุกๆเช้านะคะ อยู่หน้ากระจกในห้องน้ำนะคะ บอกว่าทำไมเธอสวยจังเลย ทำไมเธอแบบน่ารักจังเลย ทำไมเธอหล่อจังเลย เธอเป็นคนที่โชคดีมากเลยนะ พูดกับตัวเองทุกเช้าแบบนี้นะคะ ในห้องน้ำนะคะ ในห้องน้ำที่แบบว่า เอ่อ ห้องน้ำจะเป็นอะไรที่แบบทำให้เรานึกอะไรขึ้นได้เยอะมากนะคะ แล้วเราจะเห็นตัวตนที่แท้จริงของเราในห้องน้ำนั่นแหละค่ะนะคะ ว่าเราเป็นคนยังไง ส่องกระจก แล้วยิ้มให้กับตัวเองทุกเช้า แล้วก็พูดว่า นะคะ ฉันจะยิ้มให้กับทุกๆวัน นะคะ เพราะฉันเกิดมาโลกในโลกเนี้ย ฉันเป็นคนที่มีความสุข บอกตัวเอง ฉันเป็นคนที่โชคดี ฉันเป็นคนที่มีความสุข นะคะ ฉันสวย ฉันหล่อ อะไรอย่างเงี้ย พูดกับตัวเอง พูดทุกวัน แล้วก็กอดตัวเอง กอดตัวเองก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ แล้วคุณจะได้ความสุขกลับมา พลังบวกเยอะมากนะคะ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป ลองทำดูนะคะ ไม่เกิน สิบ วันหรือ เจ็ด วัน คุณจะเห็นว่า ชีวิตคุณจะดีขึ้น คนรอบข้างคุณจะ เอ๊ะ ทำไมคุณเปลี่ยนไป อะไรอย่างเงี้ย ลองทำดูนะคะ อันนี้เป็นไกด์ไลน์เล็กๆน้อยๆเนาะ ในการปลดล็อกชีวิตนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แม่หมอก็ ขอ